ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดรังลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2566 เวลา 22:30 น.ตรงด้วยกันนะครับ สภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเจ๊ากับบอร์นมัธไป1-1 ในนัดที่ผ่านมาทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาทำได้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ถือว่ายังต้องเค้นหาฟอร์มเก่งต่อไป งานนี้จะประมาทคู่แข่งไม่ได้เด็ดขาดสำหรับสภาพความพร้อมก่อนฟัดแข้งในเกมนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นักเตะตัวหลักสามารถลงสนามได้อย่างพร้อมเพรียง คาดว่าเดวิดมอยกุนซือของทีมจะส่งกองหลังวลาดิเมียร์ซูฟาวเคิร์ตซูมานายเยบอาเกิร์ตและเมสันพาวเมลี่ลงสนามเป็นตัวหลักในแนวรับนะครับ ส่วนกองกลางใช้งานทาซูเชก ลูคัสปาเกตา ปาโบฟอร์นาว และจาร์ลอดโบเว่นเป็นตัวทำเกมในแดนกลาง ส่วนกองหน้าใช้งานซาอิดเบนลาม่าและมิคาเอลอันโตนิโอคอยพังประตูให้กับคู่แข่งในเกมนี้นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนทัพสิงห์บลูเชลซีนัดล่าสุดเพิ่งเปิดลังเจ้าแบบสุดมันกับทีมหงแดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-1 เช่นเดียวกัน แม้ว่าเป็นฝ่ายบุกดีกว่าแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาทำได้ชนะ 2 เสมอ 3 ซึ่งยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ซึ่งในเกมนี้เชื่อว่าทีมต้องการจะบุกมาชนะให้ได้เพื่อคว้า 3 แต้มต่อไปนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานลิสเจมส์โนนี่ มาดูเอเก้ เวสลีย์ โฟฟาน่า มาคัต เบติเนลลี่ เบอร์นัว บาดิชิล มาลังซา ติโน แองโลจิน อาร์มันโด โบยา โรเบิร์ต ซันเชส และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ และคาดว่ามาริซิโอ โปเชติโนกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งกองหลังอย่างติอาโก ซินวา ลีวาย เคอร์วิล เบนชีเวล และมาโลกุสโต ลงมาเป็นตัวหลักในแนวรับนะครับ ส่วนกองกลางใช้งานเอนโซ เฟอร์นันเดส คอนเนอร์ กาลเกอร์ กับคาเนีย ชูเวเมกาลงปั้นเกมในแดนกลาง ส่วนกองหน้าใช้งานนิโคลัส แจ็กสัน และลาฮิม สเตอร์ลิงล่าตะข่ายให้เกมในนัดนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องรีบเค้นฟอร์มเก่งออกไปให้ได้เพราะงานนี้เจอของแข็งอย่างทีมเชลซีที่มีการบุกที่หลากหลาย งานนี้ทีมต้องใช้สมาธิมากๆ และต้องใช้โอกาสไม่เปลืองในการปิดบัญชี ซึ่งอยู่ที่ทางเดวิดมอยและว่าจะกำชับลูกทีมยังไง และกันมันออกมาในการแข่งขันได้หรือไม่ ส่วนทางด้านทัพสิงห์บลูเชลซีฟอร์มกำลังเข้าตาแม้ว่าทีมจะเสมอมาหมาดในนัดก่อน แต่ทีมที่ครองเกมได้มากกว่า และทำเกมบุกอันตรายในช่วงท้ายเกมได้ดี งานนี้เชื่อว่ามาริซิโอ โปเชติโนน่าจะแก้ไขข้อปัญหาขาดเกินของทีมได้แน่ และถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวไม่น้อยเลยในตอนนี้สำหรับแบบนี้เป็นเกมสุดเดือดอีกเกมหนึ่งในแบบฉบับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เหล่าแฟนบอลต้องไม่พลาดกันเด็ดขาดซึ่งทางทัพขุนค้อนก็พร้อมรับมือคู่แข่งมาอย่างดี แต่ก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งผู้มาเยือนทัพสิงห์บลูเชลซีได้แน่นอนนะครับน่าจะพลาดท่าแพ้คาบ้านโดนฉกแต้มเสียมากกว่ากับเกมนี้นะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายเชลซีด้วยสกอร์0-2 ฟันธงครับผม
และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง onestepthep.com นะครับ